สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องธีร์หมอไฟ Camper ช่วงนี้ครับเป็นช่วงกลางเดือนมกราคม 2568 ซึ่งพยากรณ์อากาศบอกว่าช่วงนี้อากาศกำลังเย็นได้มาก ๆ เลยนะครับ พี่ๆน้องๆหลาย ๆ ท่านก็คงมีแผนที่จะออกไปท่องเที่ยว ไป camping ไปกางเต็นท์กันแล้วใช่ไหมครับสำหรับพี่ๆน้องๆอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ซึ่งกำลังเตรียมที่จะวางแผนเปลี่ยนแนวมาเป็นนอนรถคาร์แคมป์รถบ้านในลักษณะคล้ายๆ ข้างหลังเราเนี่ยนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่กำลังเปลี่ยนแนวจากการนอนเต็นท์มาเป็นนอนรถบ้านบ้างนะครับ ก็ขอให้ท่องเที่ยวให้กันสนุกนะครับ แล้วก็ยังไงกันแล้วแต่นะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูรถคันนี้ว่าเราได้ทำอะไรกับรถคันนี้ไปบ้างนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้มีโอกาสนำเสนอข่าวสารดีๆ สาระดีๆ มาฝากคุณผู้ชมในโอกาสต่อๆไปนะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับรถคันนี้กันครับ ครับสำหรับรถตู้คันที่เห็นอยู่ข้างหลังเรานี้นะครับ น้องมีชื่อว่าเจ้าขาวคุงครับ เป็นน้องของพี่เจ้าขาวตุ้มตุ้ยนั่นเองนะครับ ซึ่งเราได้น้องเข้ามาตั้งแต่ปี 65 นะครับปลายปี 65 ก็ค่อยๆปั้น ค่อยๆบิ้วค่อยๆทำกันไปเรื่อยๆนะครับ ตามงบประมาณที่มีนะครับ ก็รถคันนี้นะครับเป็นรถ ตู้ Toyota Hiace นะครับ เกียร์ธรรมดา 5 สปีด เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีครับ ก็เดิมน้องเขาเป็นรถขนของนะครับ เป็นตู้ทึบนะฮะ ก็พอดีตอนที่เราไปได้จากเต็นท์รถแถวแถว เส้นกาญจนาภิเษกนะครับ ก็ได้มาค่อนข้างคุณภาพสภาพค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ก็ไมล์อยู่ประมาณ 69,000 กิโลโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าวิ่งมาน้อยนะครับ แล้วก็ พอเราได้น้องเขามาเนี่ย เราก็เอามาปรับปรุงช่วงล่างก่อนนะครับ โดยการไปเปลี่ยนโช้คนะครับ จากของเดิมเนี่ยโช้คที่มากับโรงงานนะมันค่อนข้างจะกระเด้งกระดอนมากเลยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นโช้ค กระบอกแกน 20 มิลของยี่ห้อแกรมโบ้นะครับ 9,000 มีทอนนะครับ ก็เปลี่ยนทั้ง 4 ต้นเลย สามารถปรับ preload ได้ 8 ระดับด้วยนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับ เดิมๆล้อยางเขาจะมาที่ 195 R14 อะไรประมาณนี้แหละครับ ก็มันขับมันก็ไม่ค่อยเกาะถนนสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเอามาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางใหม่ ก็ไปได้ล้อของEvo Sport นะครับ แล้วก็ ขนาด 16 นิ้ว แล้วก็ไปรัดด้วยยาง Yokohama Geolanda All Terrain นะครับ เป็นยาง All Terrain แต่ค่อนข้างดอกยางค่อนข้างจะละเอียดนิดนึง ก็จะทำให้ ไม่เกิดเสียงดังมากเวลาวิ่งนะครับ ก็ค่อนข้างจะนุ่มพอสมควร ก็เราใช้ยางซีรีส์ 215 นะครับ 65 R16 ครับ ก็ลงตัวพอดีเลยนะสำหรับช่วงล่างนะครับ ครับ แล้วนี่ก็เป็นล้อยางนะครับ ล้อ Evo Sport นะครับ รุ่นDark Zero อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Yokohama Geolanda นะครับ G015 All Terrain นะครับ สายยางก็อยู่ที่ 215 65 R16 นะครับ ก็ หล่อๆเลยนะครับ ครับที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นโช้คหลังนะครับ ยี่ห้อ แกมโบนะครับ ก็กระบอกแกน 20 มิลนะครับ ปรับ preload ได้ 8 ระดับนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนทั้ง 4 ต้นเลยครับ ทั้งหน้าและหลังเลยครับ สำหรับภายในตัวรถนะครับ เราเอาไปทำที่อู่นิพนธ์การช่างแถวบางพลีบางฉลงแถวนั้นนะครับ ก็เอาไปให้เขาหุ้มหนังรอบคันเลยด้านในนะครับ แล้วก็ ทำพื้นใหม่ แล้วก็มีการหุ้มฉนวนนะครับกรุฉนวนใต้ฝ้านะครับกันความร้อน แล้วก็เราก็มีการ ติดตั้งแอร์ไมโครบัสเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเวลาเราขับรถไปไกลๆจะได้มีแอร์ให้ด้านหลังนะครับ จะได้เย็นสบายๆหน่อยนะครับ ก็แอร์ไมโครบัสนี่ผมทำหมดไปอยู่ประมาณสักหมื่นกว่าบาทประมาณ 13,000 อะไรประมาณนี้ครับจำราคาไม่ค่อยได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันครับว่าด้านนอกเนี่ยเราทำอะไรไปกันบ้างนะครับ แล้วค่อยไปดูด้านในกันครับ ไปกันครับ ครับสำหรับด้านนอกนะครับ ด้านบนหลังคานะครับ เราเอาไปทำ rack ที่ร้านตาตั้มแหลกนะครับ แถวนนทบุรีนะครับ แล้วก็มีติดตั้ง awning ขนาดกว้าง 3 เมตรคูณ 3 เมตร ของตาตั้มแหลกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังเราก็มีการติดตั้งบันไดนะครับสำหรับไว้ปีนขึ้นไปดูด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นภาพมุมหลังนะครับของ แหลกหลังคาจากตาตั้มแหลกนะครับแล้วก็มีบันไดขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นออนนิ่งนะครับของตาตั้มแหลกนะครับทั้ง3ชิ้นเนี่ยผมทำไปหมดไปประมาณ 23,500 บาทนะครับไม่แพงครับก็คุณภาพโอเคเลยนะครับใช้มาหลายปีแล้วสนิมไม่มีขึ้นเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงตรงนะครับก็เราจอดรถตากแดดอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ ส่วนใหญ่เวลาผมไปนะครับผมก็จะใช้ เวลาไปจอดนอนนะครับผมใช้แอร์เคลื่อนที่นะครับเพราะว่าสะดวกสบายในการเคลื่อนย้ายนะครับก็เลยเลือกใช้แอร์เคลื่อนที่ของ JPX นะครับขนาด 7,000 BTU นะครับตัวนี้ก็ถ้าช่วงไหนที่ ฝนไม่ตกเราก็สามารถเอาไว้ข้างนอกรถอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็เดินท่อเอาท่อลมเย็นเข้ารถนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งท่อทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นท่อที่ดึงอากาศจากภายในตัวรถนะครับมาผ่านคอยเย็นวนกลับออกไปนะครับส่วนคอยร้อนนะครับคอยร้อนก็เวลามันแอร์อยู่ข้างนอกมันก็จะ ดูดอากาศร้อนผ่านช่องตรงนี้ครับแล้วก็ปล่อยออกด้านหลังนี้เลยนะครับผมก็ปล่อยออกอย่างนี้เลยนะครับก็จะทำให้อุณหภูมิ ข้างในรถนะครับก็มาหมุนเวียนนะครับก็จะทำให้อากาศเย็นเร็วแล้วก็เย็นค่อนข้างฉ่ำเลยนะครับเดี๋ยวมาดูครับตอนนี้อากาศอุณหภูมิภายนอกเท่าไหร่ครับอันนี้ผมตั้งเทอร์โมมิเตอร์ไว้ วันนี้อากาศเย็นนะครับจากตามที่พยากรณ์อากาศเขา พยากรณ์ไว้นะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ29องศานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในรถครับว่าเย็นขนาดไหนเพราะผมตั้งอุณหภูมิไว้แค่25เองนะครับไปดูกันครับว่ารถคันนี้เรามีอะไรมาบ้าง ขออนุญาตเปิดประตูครับโอ้โห เปิดเข้ามาเป็นไงบ้างครับ เราจะเห็นบันไดทางขึ้นนะครับอาจจะเป็นของแสลงสำหรับบางทีมนะครับ อันนี้ความชอบส่วนตัวครับ ก็ เห็นอันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็นตู้เคาน์เตอร์นะครับก็ จะมีลิ้นชักมีประตูบานประตูอยู่ 3-4 บานนะจริงๆแบ่งเป็น2ช่องนะครับช่องที่เราเห็นช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นช่องที่ผมทำไว้เป็นห้องไฟฟ้านะครับส่วน ด้านหลังนะครับจะเป็นที่เก็บของจิปาถะทั่วไปนะครับด้านบนผมก็ มีขาตั้งทีวีมีแค่นี้นะครับ Easy Easy จริงๆนะครับคันนี้ Easy Camper Van นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ มีการทำ เป็นที่ ดื่มกาแฟได้นะครับไว้วางข้าววางของอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นไงครับ โอ้โห เห็นไหมครับทีวีมีทีวีดูด้วย ฝากด้วยนะครับ ช่องนี้นะครับ ธีร์หมอไฟ Camper อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ภายในนะครับง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เราก็มีการทำพื้นใหม่นะครับ จากอู่นิพนธ์การช่างนะครับ แล้วก็กรุ ภายในนะครับ เป็นหนังธรรมดาเนี่ยแหละครับ นะครับ แล้วก็มีการติดตั้งแอร์ไมโครบัสเพิ่มเติมนะครับ แค่นี้เองนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ เป็นเตียงนอนนะครับของอีเกียนะครับ ก็สามารถพับเป็นที่นั่งแล้วก็กางมาเป็นที่นอนได้นะครับ พอเวลาเราจะไปต่อทะเบียนรถคันนี้เป็นทะเบียนป้ายเขียวนะครับ เป็นทะเบียน รถตู้บรรทุกนะครับ ก็เวลาเราจะไปต่อทะเบียนผมก็แค่ยกเตียงตัวนี้ออกแค่นั้นเองนะครับ ก็ต่อทะเบียนได้ละไม่ยุ่งยากนะครับ ห้องน้ำไม่ต้องมีครับ เพราะว่ายังไงเราไปเที่ยวตามรีสอร์ทตามอุทยานเขามีห้องน้ำให้อยู่แล้วนะครับ อย่าลำบากเลยครับ นอกเสียจากว่ามีคนแก่ไปด้วย หรือเราไปอยู่ในจุดที่ไกลห้องน้ำนะอาจจะมีพกพาเอาเต็นท์กระโจมกับ สุขภัณฑ์เคลื่อนที่ติดไปบ้างนะครับ ก็กันเหนียวนะครับ <laughs> เอาครับเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการกางเตียงนะครับ จากที่นั่งเป็นที่นอนให้ดูนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะ ทำวิธีการกางที่นั่งมาเป็นที่นอนนะครับ ให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่ามันง่ายๆขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาต เก็บ สัมภาระตรงเตียงสักครู่นะครับ นะครับ นะครับ แค่นี้เองครับคุณผู้ชมง่ายมากๆเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็พับไปเป็นที่นั่งนะครับ เวลาเราจะเดินทางนะครับ ก็ทำเป็นที่นั่งได้สบายๆนะครับ เนี่ยนอน ความกว้างก็อยู่ประมาณ 1.40 เมตรนะครับ ส่วนความยาวน่าจะอยู่ประมาณ1.88 เมตรนะครับ ผมสูง 168เนี่ยผมก็นอนสบายเลยนะครับ เห็นไหมครับ นอนได้2คน ถ้าตัวเล็กๆก็3คนได้สบายๆนะครับ3คนพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยสบายมากเลยครับเดี๋ยวผมพับกลับมาเป็นที่นั่งเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวก็เป็นที่นั่งแล้วนะครับ ง่ายมากๆนะครับ อันนี้เราก็ เป็นหมอนนอนอะไรที่เราเอาไว้ เวลาไปท่องเที่ยวเราก็ไปนอนด้วยนะครับ เห็นไหมครับ Easy Camper Van จริงๆนะครับ ไม่ต้องขนอะไรไปมากนะครับ ขอแค่มีที่นอนได้ก็ สบายแล้วครับ เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าตรงเคาน์เตอร์เนี่ยของผมมีอะไรบ้างครับ ครับสำหรับตู้เคาน์เตอร์ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ผมก็ไปบิวมาจากสำนักช่างแบล็ก ไม้สน2แถวเทพารักษ์นะครับ แล้วก็ให้เขาทำตู้มา2ล็อก ล็อกหนึ่งเป็นห้องไฟฟ้านะครับ อีกล็อกหนึ่งก็เป็นที่เก็บของทั่วไปนะครับ ก็ ด้านบนผมก็มีการติดตั้งขาตั้งทีวีนะครับ อันนี้เป็นแบบล็อกไว้นะครับ ไม่ได้เจาะนะครับ ก็ใส่ทีวี 29 นิ้วสบายๆนะครับ แล้วก็มีเทอร์โมมิเตอร์นะครับ วันนี้วันที่ 13 มกรานะครับ จะบ่ายโมงอยู่แล้วนะครับ เที่ยง 43 อุณหภูมิภายนอก 29 องศานะครับ ภายในรถ 26 องศานะครับ นี่เราจอดตากแดดนะครับ ก็ไม่รู้สึกร้อนนะครับ เพราะว่าด้านบนหลังคาเนี่ยเรากุด้วยฉนวน ที่เขาเรียกคล้ายๆเหมือน Aeroflex นะครับ ใต้ฝ้าเนี่ย เป็นวัสดุชิ้นเดียวกับที่เขาใช้หุ้มท่อ PVC ไอท่อ chiller นะครับ มันก็จะกันเรื่องการ condense ด้วย กันเรื่องอุณหภูมิได้ดีมากเลยนะครับ ก็ช่วยเรื่องความร้อนได้เยอะมากเลยนะครับ ดีกว่าฉนวนที่เป็นแบบฟอยล์นะครับ เพราะว่าถ้าฉนวนที่เป็นแบบฟอยล์อะครับ พอถึงเวลาอายุการใช้งานสักระยะหนึ่งเนี่ย ฟอยล์เขาก็จะร่อน พอร่อนแล้วก็จะเป็นผงใช่ไหมครับอันตรายมากเลยนะครับใยผงใยแก้วพวกนี้เข้าจมูกเข้าไปก็ไม่เป็นผลดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับตู้นะครับ มาดูทางด้านตู้เก็บของก่อนแล้วกันนะครับ ก็ด้านบนเนี่ยผมจะให้เขาทำเป็นลิ้นชักนะครับ เอาไว้เก็บของจิปาถะทั่วๆไปนะครับ เล็กๆน้อยๆเวลา เราเดินทางก็ต้องมีพกอันนู้นพกนี่บ้าง ข้างล่างก็จะเอาไว้เตานะครับ เก็บเตาเก็บไฟเก็บหม้อเก็บอะไร ตัวสีขาวๆนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า Automatic Voltage Regulator นะครับ อันนี้ผมเอาไว้กันเหนียว เวลาบางที่ที่ไป รีสอร์ทหรือไปสถานที่ท่องเที่ยวที่พักที่มันไฟไม่พอนะครับ ไฟตกบ่อยๆเนี่ย ผมก็ใช้ตัวนี้ช่วยนะครับ ก็เป็นตัวรักษาระดับแรงดันไม่ให้ไฟตกนะครับ เขาก็จะเลี้ยงไฟให้อยู่ประมาณ 220 โวลต์อยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนตู้ด้านนี้ครับไฮไลท์เลยครับ ก็ด้านหน้าที่เห็นนะครับ ตรงนี้เป็น มอนิเตอร์ของ แบตเตอรี่มอนิเตอร์นะครับ ผมก็ ตอนนี้ผมใช้ แบตเตอรี่ขนาด 24 โวลต์ 300 แอมป์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จจุดชาร์จแบตนะครับ เหมือนเดิมครับ Anderson Jack แบบที่ผมใช้เป็นประจำ ไม่ต้องกลัวเรื่อง ต่อสลับขั้วผิดนะครับ เพราะว่าเขาจะ fix มาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในครับ เห็นไหมครับปั๊บ เปิดมาปุ๊บ ก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ก็ซ้ายมือนี่จะเป็นเบรกเกอร์ของ charger นะครับ แล้วก็ที่เห็นลูกเขียวๆใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 24 โวลต์ 300 แอมป์นะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นเบรกเกอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัว temp control นะครับ มีพัดลมระบายอากาศ เวลาที่อุณหภูมิมันสูง มันก็จะระบายอากาศออกนะครับ ตัวสีดำๆขวามือนี่ก็จะเป็น ตัวแปลงแรงดันนะครับ เปลี่ยนจาก 24 โวลต์มาเป็น 12 โวลต์นะครับ เผื่อไปใช้อย่างอื่นนะครับ อีกขนาด 40 แอมป์ผมก็เตรียมเผื่อไว้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave นะครับ แปลงจากแบตเตอรี่ 24 โวลต์ DC ออกมาเป็นไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ AC นะครับ ขนาด 4,000 วัตต์รุ่น TBE รุ่น Pro นะครับ ก็ กินไฟ standby น้อยมากครับ ไม่ถึงแอมป์นะครับ 0.7 0.8 แอมป์ แล้วก็เวลาเขาใช้ load นะครับ เขาได้เต็ม 4,000 วัตต์เต็มๆเลย แล้วก็ รองรับการกระชากได้ถึง 2 เท่าก็ถึง 8,000 วัตต์เลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มุมนี้ก็จะเป็น ตู้ consume นะครับ แล้วก็มีวงจรต่ำตัด แล้วก็ซ้ายมือก็เหมือนเดิมครับ ATS เอาไว้สลับไฟนะครับ ง่ายๆ ตอนนี้ผมใช้ไฟบ้านอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าถ้า ผมปิดไฟบ้าน แล้วเดี๋ยวผมจ่ายไฟ อันแรกก็ต้องจ่ายไฟจากแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ก็เริ่มจากเปิดแบตเตอรี่ครับ เห็นไหมครับ พอเปิดแบตเตอรี่ปุ๊บ แล้วก็เปิด 24 โวลต์ เป็นไงครับ ตอนนี้ตัว วัดอุณหภูมิก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ อุณหภูมิภายในอยู่ 26 นะครับ แล้วก็มาเปิด อินเวอร์เตอร์ครับ เปิดเบรกเกอร์ก่อนครับ เปิดอินเวอร์ยกเบรกเกอร์อินเวอร์เตอร์ขึ้น แล้วก็เปิดอินเวอร์เตอร์ครับ ตอนนี้ไฟมารอแล้วครับ อันนี้ ผมเปิดเบรกเกอร์อินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้มันยังมีไฟบ้านอยู่นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ผม ปิดเบรกเกอร์ไฟบ้านลงนะครับ มันก็จะสลับกลับมาเป็นทางด้านไฟที่มันแปลงจากอินเวอร์เตอร์มาอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เห็นไหมครับ สลับไป auto เลยนะครับ แต่ตัว protection relay ตัวเนี้ยเขาจะ delay ไว้ให้อีกประมาณ 10 วินะครับถึงจะเริ่มจ่ายไฟกลับมาใหม่ เห็นไหมครับ จ่ายไฟกลับมาแล้วครับ นะครับ จอทีวีก็เริ่มติดนะครับ เครื่องเล่นเริ่มติดแล้วทีวีติดแล้วเห็นไหมครับ ก็เนี่ยครับง่ายๆ ระบบแปลงไฟแบบนี้ครับ ไม่ต้องยุ่งยากมากมาย ตอนนี้เราก็ยังใช้แอร์ปกตินะครับ ไฟก็อยู่ที่ประมาณ 222 โวลต์นะครับ คอมอาจจะตัดอยู่นะครับ นี่ครับง่ายๆเลยครับ ครับสำหรับระบบชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ของรถคันนี้นะครับผมทำไว้แค่2ระบบครับระบบที่1ก็คือชาร์จจากไฟบ้านนะครับก็จะมีอะแดปเตอร์ charger อยู่ตัวหนึ่งนะครับก็เอามาชาร์จเข้าตรงจุดนี้นะครับตรง Edison plug ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชาร์จจากไฟบ้าน1จุดแล้วก็อีก1จุดก็คือชาร์จจากโซลาร์เซลล์ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า จุดที่ผมติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยอยู่ตรงไหนครับไปดูกันครับ คุณผู้ชมครับสำหรับอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมติดไว้ตรงไหนนะครับก็หลักๆนะครับตัวแผงโซลาร์เซลล์ผมก็จะเอาวางไว้บนหลังคานะครับ อยู่บน rack เลยนะครับแล้วก็มาดูครับอุปกรณ์ควบคุมการชาร์จแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันต่างๆผมเก็บไว้ที่ไหนกัน นี่ครับ เข้ามาดูในรถคันนี้เลยนะครับผมขออนุญาตปรับเบาะก่อนนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงข้างหลังตู้นี่เองนะครับก็ผมก็จะเดินสายไฟลงมาจากตัวหลังคานะครับแต่ผมไม่ได้เจาะนะครับ เนื่องจากว่าตรงประตูฝาท้ายเขาจะมีแกลบมีช่องอยู่นิดนึงก็สามารถที่จะสอดสายไฟลงมาได้โดยที่เราไม่ต้องเจาะตัวรถเลยครับแล้วก็เดินอ้อมมากับตัวถังรถนะครับแล้วก็มาออกที่ด้านข้างนะครับแล้วก็มาใส่ตัวนี่ครับ control charger นะครับแล้วก็เบรกเกอร์ตัวซ้ายก็จะเป็นเบรกเกอร์ของโซลาร์เซลล์แผงโซล่านะครับตัวขวาก็จะเป็นเบรกเกอร์ของ ที่จะควบคุมการจ่ายไฟไปที่แบตเตอรี่นะครับเนี่ยด้านหลังรถนะครับผมก็จะมีติดปลั๊กไฟไว้เพิ่มอีก2จุดนะครับไว้ใช้จิปาถะนะครับสีฟ้าๆนู่นก็จะเป็น main ไฟที่จ่ายเข้ามาจากข้างนอกนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่เห็นไหมครับท่อแอร์ ท่อที่หันเข้าไปตรงทีวีนี่ก็จะเป็นซ้ายมือจะเป็นท่อที่เอาเป่าลมเย็นเข้ามาจากข้างนอกนะครับส่วนขวามือเนี่ยก็คือดูดอากาศจากภายในครับ ไปหมุนวนข้างนอกแล้วก็ไปทำความเย็นกลับเข้ามาไปผ่านคอยเย็นกลับเข้ามานะครับพอดีผมไม่ได้ติดไอตัวม่านบังแดดตรงนี้อากาศตรงด้านหน้ารถอาจจะร้อนหน่อยก็เลยความเย็นอาจจะน้อยลงหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูลูกเล่นของตัว โซลาร์เซลล์หน่อยนะครับว่ามันทำไมผมไม่มีจอมอนิเตอร์ไว้ตรงที่ คอนโซลต่างๆเหมือนรถคันอื่นๆคือพอดีตัวเนี้ยเป็นรุ่นที่แบบว่าสามารถต่อบลูทูธได้นะครับ เขาสามารถดูผ่านแอปได้ครับ ขออนุญาต ใส่ password กันครับ โอเค นี่ครับ เขาจะใช้แอปตัวนี้ครับ HRNE นะครับนี่ แอปตัวนี้เลยนะครับ กดเข้าไปตอนนี้ผมเปิดบลูทูธแล้ว เป็นไงบ้างเอ่ยขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ ให้เขา connect กันก่อน พอเขา connect กันได้ปุ๊บเป็นไงครับ ตอนนี้ตรงนี้นะครับเป็น real time เลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีการชาร์จนะครับ เนื่องจากว่าแบตน่าจะเต็มนะครับ ก็ ถ้าเราดูอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ แบตเตอรี่ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์จ่ายมาที่ 33.9 โวลต์นะครับกระแสวัตต์นี่ตัดหมดแล้ว แล้วก็แบตเตอรี่ตอนนี้ 27.2 โวลต์นะครับ ก็แบตก็น่าจะแอมเต็มแล้วนะครับ ก็เลยตัดการชาร์จนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ สามารถมอนิเตอร์พลังงานที่จ่ายมาจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ พลังงานที่มีในแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่า ในการ set up ในการชาร์จได้นะครับ ว่าเราอยากจะให้เขาชาร์จ ที่ระดับไหนนะครับ ให้ตัดที่เท่าไหร่นะครับ ก็เนี่ยฮะสามารถตั้งค่าพารามิเตอร์ได้หมดเลย ดีมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ ระบบโซลาร์เซลล์ก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ส่วนด้านหน้ารถเนี่ยผมก็ติดจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับ เอาไว้ สร้างความบันเทิงในขณะขับขี่จะได้ไม่ง่วงนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับEasy Camper Van ในแบบของเรานะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า EP นี้จะก่อให้เกิด แรงบันดาลใจแล้วก็เป็นไอเดียสำหรับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านเลยนะครับ ซึ่งกำลังคิดอยากจะเปลี่ยนแนวจากการนอนเต็นท์มาเป็นนอนรถบ้านแบบนี้บ้างนะครับ ก็เผื่อเป็นไอเดียนะครับ ใครกำลัง จะทำรถบ้านหรือรถตู้ camper van นะครับ ก็ดูตัวอย่างคันนี้ได้ครับ ง่ายๆ Easy Camper Van ในสไตล์ของเรานะครับ ก็ไม่ต้องเยอะครับ มีเท่านี้เราก็ท่องเที่ยวได้อย่างมีความสุขแล้วนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ สาระดีๆ ที่เราจะนำมาเสนอในโอกาสต่อๆไปนะครับ แล้วสำหรับ EP นี้ครับก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ